คือจะให้กูเล่าการเมือง การปกครองตั้งแต่ สมัย สุโขทัยอยุธยา รัตนโกสินทร์ หรือ สมัยรัชกาลที่8ตาย รัชกาลที่7สละราชหรือว่ารัชกาลที่ 9ครองราชย์ หรือจะให้กูเล่าการเมืองสมัยไหนดี เอาเป็นอันนี้ไงเริ่มต้นจากพฤษภาธมิฬนะพฤษภาธมิฬ การยึดอำนาจของรัฐบาล ชาติชายนะท่านนายกชาติชาย เป็นเกิดรัฐธรรมนูญ 40 เนี่ย จากการที่ รัชกาลที่ 9 ท่านมาห้ามศึกแล้วก็ ให้ ดีกันแล้วก็จัดทำรัฐธรรมนูญ 40 มาเพื่อที่จะให้มีการเลือกตั้งเนาะ การปกครองแล้วก็ได้มี รัฐบาลไทยรักไทย ทักษิณชนะเลือกตั้งแล้วก็มาเป็นนายก แล้วก็มีอำนาจวาสนาเพราะว่า เป็นฮีโร่มาช่วยใช้หนี้ ของประเทศ ทั้งที่ก็มีประชาชน เป็นองค์ประกอบของการปลดหนี้ แล้วก็มีแผนการของพวก IMF มาช่วยเราช่วยทักษิณรัฐบาลทักษิณ มาวางแผนปลดหนี้ IMF ด้วยแล้วก็ มีพวก หลวงตามหาบัวนะมา ให้บริจาคทองช่วยปลดหนี้อะไรเงี้ย มันก็มีหลายภาคส่วนนะไม่ใช่ทักษิณคนเดียว ทักษิณก็บริหารประเทศภายใต้รัฐธรรมนูญ 40 ที่มาจากเลือดเนื้อของ คนไทยที่เสียสละ จากการต่อสู้กับระบอบทหาร รัฐธรรมนูญทหารล้มล้างรัฐธรรมนูญทหารเพื่อให้ได้รัฐธรรมนูญของประชาชนรัฐธรรมนูญ 40 ประชาชนมา แล้วทักษิณมาบริหารประเทศ แล้วก็จะมีการเมือง สองขั้วคือขั้วทักษิณ มันก็ไปรวมพรรคพวกมัน เป็นไทยรักไทยนะ <laughs> คือก็มีเนวิน อย่างเมืองชลก็มี ฉลามพรรคพลังชนกำลังเปาะแล้วก็มีอะไรเต็มไปหมดเลยตะเนาะเสนอ เต็มไปหมดอ่ะ <laughs> ก็มันก็เป็นพรรคใหญ่ใช่ไหม พรรคใหญ่ แล้ว ก็มีพรรคประชาธิปัตย์ก็กลายเป็นพรรคฝ่ายค้าน แล้วก็ไม่มีทางที่จะเอาชนะ มันได้ไทยรักไทยได้ ก็เหมือนตอนเนี้ยที่พรรคพลังพรรคประชาชนเนี่ยโดนลุมตอนแรกอะโดนลุมนะ ว่า ให้มาเป็นฝ่ายค้านตลอดเพราะว่าทักษิณมันรวมไปอยู่ข้าง ที่เคยที่อยู่กับประยุทธ์นะ ภูมิใจไทยภูมิใจไทยอะไรเงี้ยที่มันรวบรวมพรรคไอ้พวกไอ้เนี่ยที่มันไปอยู่ รัฐบาลของทักษิณเนี่ย แต่ตอนนี้ มันก็ทะเลาะกัน พรรค มันก็มีทักษิณพรรคทักษิณพรรคเพื่อไทยพรรคทักษิณทะเลาะกับภูมิใจไทยเนาะ แล้วก็ มีพรรคพลังประชาชนที่เกิดใหม่เนาะของพ่อฟ้าธนาธร ของประชาชนทุกคนที่เป็นสีส้ม เข้ามาตอนแรกทักษิณก็พยายามที่จะแบบว่า อยู่ที่มันตั้งรัฐบาลหักหลังพรรคประชาชนเนาะแล้วมันก็พยายามที่จะเป็นพวกฝ่ายอนุรักษ์นิยมเหมือนกันแต่ว่า แบบเห็นว่าทักษิณเลยไอ้พวกคำกงปากกาแม่งใส่เสื้อเหลืองอะไร แล้วก็ทำจะถีบให้ส้มแบบว่าไม่ใช่พวกมัน มันก็ไปอยู่กับฝ่ายอนุรักษ์นิยมเหมือนกันนั่นแหละใช่ป่ะ แล้วก็มาด่าเด้อพรรคพลังประชาชนเพราะว่ามันนึกว่าพรรคมันแพ้พรรค พลังประชาชนเพราะว่าพรรคพลังประชาชนแย่งคะแนนจากมันใช่ไหม มันก็เลยแบบว่า ไปเอาใจ เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองอะไรเงี้ยแต่นี่มันไปอยู่ด้วยกันกับพรรคภูมิใจไทยแล้วแบบ มันก็สึกไปแย่งคะแนนกันเองอะไร <laughs> คิดดูถ้าเกิดเลือกตั้งข้างหน้าถ้าเกิดมันไปหาเสียงงั้นมันจะทะเลาะกันเนาะใช่ป่ะก็เหมือนตอนที่มัน เลือกตั้งในท้องถิ่นอ่ะมันก็มาด่าแต่พรรคส้มอ่ะเนาะ มันไม่เคยด่าพรรคไอ้หนูเลยใช่ป่ะเพราะมันอยู่ รัฐบาลเดียวกันอะไรเงี้ย ใช่ป่ะแล้วตอนนี้ มันทะเลาะกัน แย่งอำนาจ กูว่านะมันมาจากการเลือกสวที่พรรคสีน้ำเงินมันเลือกสว ไปเยอะกว่าไปได้นั่งประธานอะไรฮะประธานสวนะ เพราะว่าตอนแรกที่ เลือกตั้งสวอ่ะมันก็นึกว่าเสื้อแดงอ่ะพรรคแดงอ่ะมันจะได้สวใช่ไหมไอ้ทักษิณมันก็เอาสาเอาน้องชายมันน่ะน้องเขยมันน่ะ มาลงสมัครว่านึกว่าได้จะเป็น มีแต่คนคิดว่านึกว่า ไอ้น้องชายมันอ่ะไอ้สมชายอ่ะ จะได้เป็นประธานสวนะ เสื้อแดงคนฝ่ายสีแดงจะได้เยอะอะไรเงี้ยแต่นี้มันพลาดท่าไงพลาดท่าสีน้ำเงินไง สีส้มมันก็อยากได้แหละใช่ป่ะแต่ว่าสีส้มมันก็แบบธรรมชาติของมันนะเนาะ มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าไอ้สีน้ำเงินกับแดงมันอยากได้มากเลยสวอ่ะ ที่มันว่าตอนเนี้ยที่ว่าสีน้ำเงินมันได้แล้วแบบว่าอะไรก็จะเป็นแบบว่าองค์กรอิสระอะไรก็จะเป็นสีน้ำเงินอ่ะแต่มึงคิดดูถ้าเกิดสีแดงได้อย่างไอ้พวกไอ้ เนี่ยอะไรว่าไอ้ทักษิณมันได้อ่ะให้ล้วงเคยมันนั่งเป็นประธานสวมึงว่าไอ้องค์กรอิสระจะเป็นสีอะไรก็เป็นสีแดงใช่ป่ะ ใช่ไหม แล้วเจตนามันคืออะไรอ่ะ เจตนามันคืออะไรที่มันถ้ามันอยากได้สวเจตนาคืออะไรมันก็ มาทำเกี่ยวกับคดีหรือเปล่า แต่กูเชื่อแน่นะว่าถ้าเกิดสวสีส้มเนี่ยมันก็พยายามที่จะแบบแก้ไข รัฐธรรมนูญแน่นอนใช่ป่ะ แล้วไอ้สีน้ำเงินมาได้เนี่ย ไอ้ทักษิณก็เลยเสียหน้าไงใช่ป่ะมันก็เสียหน้าเสียแผนของมันไง โอเคสวจบไปเรื่องคดีฮั้วสวนี้มึงไม่ต้องคิดเลยมากเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าไอ้น้ำเงินอ่ะภูมิใจไทยมันไม่ได้ทำตามที่พูดไว้อะไรเงี้ยให้แบบมีประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี้ยมันก็เสียเองพรรคมันก็เสียเองใช่ไหมถ้าเกิดมันผิดสัจจะหรือว่ามันก็เสียเองแต่เชื่อว่าไอ้หนูมันไม่น่าจะแบบว่าผิดสัจจะหรอกใช่ป่ะ โอเคโอ้คดีสวจบไปแต่ไอ้เขากระโดง คดีเขากระโดงเอามึงคิดดูมีไหมเคยเห็นไหมที่แบบว่า พรรคนักการเมืองมันแจก ที่ดินให้กับชาวบ้าน ที่ดินรัฐที่ดินหลวงให้กับชาวบ้านใช่ไหม ทำไมมันแจกได้ มันแจกได้ที่ดินรัฐที่ดินหลวงไอ้ปงไอ้ป้อมมันเอาไปแจกได้ไอ้ธรรมนุธรรมนัสเอาไปแจกชาวบ้านได้ใช่ไหม ไปแจกแล้วพวกนั้นเป็นหัวคะแนนมันหรือเปล่าใช่ป่ะ ไม่แจกได้ทำไมที่ดินเขากระโดง คือมันก็มีปัญหากันทางด้านกฎหมายเพราะมันเป็นกฎหมายซับซ้อนซับซ้อนอะไรเงี้ยมันก็ไปแข่งมันก็ไปแล้วมันก็ไปตัดสินกันที่ศาลกันอะไรเงี้ยมันก็ไปต่อสู้กันที่ศาลใช่ไหม แล้วที่จริงเขากระโดงก็มีประชาชนอยู่ด้วยอะไรอยู่ด้วยไม่ได้เกี่ยวกับไอ้ หนูคนเดียวแต่กูอยากถามหน่อยว่า ไอ้ที่เนวินมันทำสนามเสนออะไรเงี้ย กับไอ้ที่ไอ้พรรคเพื่อไทยอ่ะมันบอกว่าจะให้เป็นจะแบบเอามาสร้างคอมเพล็กซ์อะไรเงี้ย เอาเงินใช้งบประมาณสร้างคอมเพล็กซ์เนี่ยแต่เขากระโดงอ่ะไอ้ที่ดินเขากระโดงมันมีสนามแข่งมีสนามบอลมีอะไรเงี้ยมันมีอยู่แล้วไงเราไม่ต้องลงทุนใช่ป่ะ แล้วไงอ่ะทำไมอ่ะ ถ้าเกิดเราให้มันมาเช่าหรืออะไรเงี้ยเช่าที่ดินที่เดินเอาเงินเข้ารัฐ ดีกว่าป่ะ <laughs> ไม่ได้เข้าข้างนะแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับกูเลยไงเพราะว่า จริงๆแล้วอย่างชายแดนที่ชายแดนเนี่ยอย่างให้กูอยู่กูไม่อยู่ใช่ป่ะชาวบ้านชาวเบ้ออะไรที่มันอยู่ชายแดนเนี่ยเขายังไม่มีโฉนดที่ดินที่เดินกันเลยใช่ป่ะ อย่างนั้นนะ น่าออกไปให้เขาน่าออกให้เขาทำไมไม่ออกให้เขาแต่ทำไม พรรคนักการเมืองมันมีนโยบายที่แบบแจกที่ดินให้เกษตรกรมึงไปแจกที่ไหนทำไหนมึงไม่แจกแถวชายแดนนะชายแดนเขมรเลย <laughs> ใช่ไหม ก็ไอ้เรื่องเนี้ยไอ้เรื่องที่ดินกูก็ไม่ติดนะเรื่องเขาโดนกูไม่ติดเรื่องสวกูไม่ติดไงเพราะกูรู้ไงในเรื่องที่แบบที่แบบเอ้ย เดี๋ยวภูมิใจไทยมาแล้วแบบว่าจะทำให้แบบฝ่ายอนุรักษ์นิยมแบบมีอำนาจยิ่งใหญ่เงี้ยก็ที่บอกแล้วไงไอ้เพื่อไทยมันก็พยายามจะมาเอาใจจะมาอะไรจะมาเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมไงนะถีบหัวส่งกระทืบซ้ำพรรคประชาชนไง <laughs> ใช่ป่ะ แล้วก็ยัดเยียดให้แบบเป็นพวกคดี1-2พวกแบบไม่เอาเจ้าพวกล้มสถาบันอะไรเงี้ย ให้กับพรรคส้มอะไรเงี้ยทั้งที่แบบไอ้คดีเนี้ยไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกขบวนการนี่มันมีมาตั้งแต่พรรคเพื่อไทยแล้วอะใช่ป่ะ แต่ว่าพอมาเป็นพรรคส้มมันจะยัดเยียดให้พรรคส้มอะมันก็ไม่ใช่ไง แต่ก่อนพวกมันก็เป็นทำมาหมดเลยอะไรประมาณเนี้ยแล้วตอนนี้จะแบบว่าจะมายัดเยียดให้พรรคส้มคือไอ้44สสของเพื่อไทยอ่ะ เข้าใจไหมที่ลงชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันลงก่อนที่แบบว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินว่านโยบายแก้ไขม.12ผิดกฎหมายเป็นซ้อกับบ่อนทำลายใช่ไหมแล้วยุบพรรค พรรคก้าวไกลใช่ไหม คือลงชื่อไว้ก่อนแล้วอะแล้วแบบมันเอาคดีที่แบบว่ามาตัดสินข้างหลังอะไอ้ความผิดข้างหลังอะไปเอาไปแบบว่าไปแจ้งความไปทำร้ายไอ้สี่สสของก้าวไกลที่แบบลงชื่อไว้ก่อนอะก่อนที่ศาลจะตัดสินน่ะว่า1-2แบบทำไม่ได้แบบว่าเป็นซักก่อนแบบทำลายจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้แบบทำไม่ได้เขาก็บอกว่าห้ามเป็นนโยบายหาเสียงนั่นเองถ้าเกิดมึงจะทำมึงก็ไปทำที่ในสภาอะไรกันใช่ป่ะ ก็ไปทำไปตามขั้นตอนกันแต่ว่าไม่ได้เอามาหาเสียงอะไรประมาณนี้กลัวมาพูดบนเวทีดีเบตแล้วแบบว่าจะทำให้สถาบันกษัตริย์แบบระคายเคืองแค่นั้นเองใช่ไหมแล้วว่ามึงว่าผิดไหมล่ะ ไม่น่าผิดใช่ป่ะเพราะว่าก็เหมือนช่อมันไอ้ช่อไอ้หนูช่อนะ โดน1-2ตัดสิทธิ์ห้ามเล่นการเมืองตลอดชีวิตอะไรเงี้ยมันก็โพสต์ตั้งแต่มันเป็นอะไรวะ เป็นนักศึกษาเนาะเป็นนักศึกษาตอนนั้นก็มีเนี่ยแหละก็เนี่ยเป็นพวงของไอ้เสื้อเหลืองเสื้อแดงที่มันทะเลาะกันมีความคิดเห็นแตกต่างกันอะไรเงี้ยเรื่องสถาบันกษัตริย์อะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบว่าโพสต์ไป แล้วมันก็ลืมลบอ่ะมันก็เลยแบบว่าลืมลบมันก็เลยโดนเอาไปฟ้องร้องไปขุดมาฟ้องร้องแล้วก็โดนตัดสินยุบพรรคอ่ะคือมันเอาคดีอ่ะ ไป ดำเนินคดีย้อนหลังอ่ะใช่ป่ะ มันก็ไม่ถูกต้องไงแล้วแบบว่าก็เนี่ยเหมือน44สสของพรรคประชาชนก้าวไกลอ่ะแต่ก่อนเป็นก้าวไกลอ่ะมันลงชื่อไว้ก่อนแล้วที่แบบจะโดนตัดสินยุบพรรคอ่ะใช่ไหมเกิดศาลจะมาตัดสินว่าผิดกฎหมายเนี่ยมันจะเอาความผิดที่แบบว่า ตรงนี้ไปย้อนหลังดำเนินการผิด ในอดีต มันไม่ได้ไงใช่ป่ะเอาใครจะรู้ว่าเอ้ยกูลงชื่อไปแล้วว่ากูจะต้องแบบว่าเอ้ยมันเป็นความผิดในอนาคตว่ามันจะเป็นความผิดอ่ะลงชื่อไปแล้วแล้วในอนาคตกูจะรู้ไงว่ามันจะเป็นความผิดกูจะเอามาดำเนินคดีกับกูอ่ะจริงป่ะมันก็ลงชื่อไปสี่สสของพรรคประชาชนก้าวไกลอะไรเงี้ย ใช่ป่ะวันนี้กูว่ารอดพอรอดถ้าเกิดรอดอ่ะถ้าเกิดรอดคดีตัดสินรอดไม่ผิดอ่ะแล้วไงก็หาว่าเอ้ยนี่ไง ที่ไอ้พวกสีแดงเพื่อไทยปั่นนี่ไงที่ไปฮั้วกันกับไอ้พรรคภูมิใจไทยไงก็ดีเรื่อง44สสของก้าวไกลประชาชนนะที่แบบว่าโดน1-2อะไรเงี้ยลงชื่อแต่จริงแล้วอ่ะเขาอาจจะตัดสินถูกก็ได้ว่าอาจจะตัดสินว่าไม่ผิดก็ได้อะไรเงี้ยว่าไม่ผิดก็ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นคดีที่แบบลงชื่อไปก่อนที่จะไม่มีกฎหมายตัดสินว่า1-2ผิดกฎหมายต้องบ่อนทำลายใช่ไหมแต่จริงแล้วมันก็ไม่ใช่หรอกเขาไม่ได้บอกว่าผิดจริงแล้วเขาห้ามหาเสียงอะไรเงี้ยแล้วก็ไอ้พรรคประชาชนก้าวไกลมันก็แบบว่ามันก็ลบไปจากไอ้นโยบายของมันแล้วใช่ป่ะก็ไม่มีการกระทำต่อไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่น่าจะผิดโอเคอันนั้นก็น่าจะแบบโอเคได้แต่เรื่องเพื่อปั่นเรื่องกัญชาเนี่ย คือกฎหมายมันก็แก้ไขได้กฎหมายที่ออกมาจากนโยบาย นโยบายของรัฐบาลแก้ไขได้ตลอดแหละถ้ามันจะแก้ไขอะถ้าแบบไอ้เพื่อไทยมันไอ้เนี่ยช่วยแก้ไขหรืออะไร มันเป็นฝ่ายของฝ่ายค้านแล้วเกิดแบบว่า มันไปยื่นแล้วแบบว่าไปผลักดันให้ไอ้ใครเป็นรัฐบาลภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลแล้วไอ้พรรคเพื่อไทยหรือพรรคประชาชนร่วมมือกันไปผลักดันให้ไอ้หนูมันแก้ไขกัญชาอะไรเงี้ยมันก็แก้ไขได้ก็แก้ไขได้ใช่ไหม เราเสียงมากกว่าเราก็แบบยกมือได้อะไรได้ผลักดันได้กัญชานี่ไม่ห่วงหรอกก็มันจะ มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้ แล้วคิดว่าไอ้หนูอ่ะมันก็คงจะรู้ซึ้งแล้วแหละว่าที่มันแพ้ไม่ได้100 กว่าเสียงตามที่มันต้องการมันแพ้พรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนคืออะไรก็คือไอ้ นโยบายกัญชาแหละที่แบบมีคนมา โจมตีมาอะไรอย่างไอ้อะไรวะเฮียชัวมาโจมตีมาอะไรแล้วว่าแบบว่าประชาชนไม่ชอบมันก็คงจะรู้บ้างแหละมันก็ต้องปรับปรุงป่ะไอ้กฎหมายกัญชาโอเคอันนั้นก็นี่ไปกูว่ามัน คือกี่ชั่วโมงอุ้ย ต้อง10 กว่านาทีแล้วอะแต่ว่ากูอยากจะเล่าต่อนะโอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวมาเล่าต่อ